สวัสดีครับตี๋ผีบอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวียนไหนโค้งสุดท้ายเลยดิมื้อนี้ฝันอีกบ่เฮ้ยจังได
ฝันอีกอยู่ครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออันนี้ไม่เนี่ยโอ้ยบ่นี่มันบ่ได้ยินที่เสียงเจ้าคอยแห้งเหรอ ฮะ อันนี้ไม่นะ ที่อำบ่นี่ใส่ริมฝีปากนี่ไหม
<laughs>
นี่ก็เสียละเว้าเรียน โอ้ยเจียนบอกง่ายกักเจ้านี่ ฝันละที่ฝันย้ำละที่
ครับ
ฝันว่าจังไดฮะนี่
ฝันคือเก่าหั่นล่ะมีฝันใหม่ มีฝันใหม่อีกตัวหนึ่ง
มีฝันใหม่มานำ
มีฝันใหม่มานำ
โอ้
แต่ว่าฝันลักษณะคล้ายกัน
ช่วยเดี๋ยว ก่อนอื่นนี่เว้าซุ่มเก่าให้ฟังแหน่ FC ลืมแล้ว
โอ้งวดก่อนนั่นฝันว่า
บ่แม่น หมายถึงไอ้ตั้งแต่ตองวดที่ฝันเลขงวดนี้ล่ะแต่ว่ามาที่แรกนี่มาฝันว่าจังไดได้เลขตัวใดให้เลขตัวใด ข่อยก็ลืมคือกันที่ว่ามันจะ FC
ฝันว่า แกเขาใส่เกียน
อ่า
ขี่ไป น้ำคลองน้ำห้วย
อ่า
น้ำละท่วมมา
อืม
ครับ
งวดนี้แม่นบ่นี่ว่าแม่นงวดก่อนนี่
งวดนี้
งวดนี้แม่นบ่
ครับ
แล้วก็เลยตีเป็นตัวใดก่อน
ตีเป็น795กับ1915ครับ ครับ
795กับ
915
915
ครับ
เอาโซ่ก่อนนะเอาโซ่ก่อนในก่อนสิเว้าเรียงฝันเพิ่มเติมมาเอาโซ่เพิ่นก่อนเอา
ครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเดี๋ยวเด้อให้ซูมเข้าให้ FC เบิ่งจักหน่อยจังก่อนเด้อบัดนี้ เอา บัดนี้ เอาซูมเข้าให้ FC เบิ่งจักหน่อยจังก่อน เอ๊ะ ฝันว่า แก เขาอยู่เกียนน่ะลงในน้ำ
แก้เขาอยู่เกียนไปน้ำมาท่วม
น้ำมาท่วม
ครับ
โอ้ ก็เลยตีเป็น795
ครับ
ตีไว้นะ
ครับ
แล้วก็มี
ครับ
715และ80มากเลยสินะ
80ก็ ว่า8ขานี่ครับ
โอ้เอาฝันที่สองบ่ฝันจักเที่ยแล้วแต่นี่มานี่
ฝันแรกฝันแรกฝันแรก
ฝันแรก
ฝันแรก
โอ้เป็นงัวแปดขาคืองัวสองตัวนะเขาใส่เกียร์นั่นบ่
ครับ เล่าเกียนล้อกลมๆยังศูนย์นี่ครับ
แล้วอัน402กับ34นี่มากเลยบ่นี่
มาลักษณะ คล้ายๆกันแต่ว่าชัดเจนกว่าเก่า
โอ้
คือ เพิ่นก็ยังว่าเพิ่นสิบอกว่า ใกล้แล้วล่ะสิแม่นแล้วล่ะแต่ว่าบ่แม่น คือเพิ่นฝันว่า คือผมน่ะฝันว่า มีบุคคลสำคัญมาเขียนเลขให้
โอ้นะโอ้ยลืมสนิทเลย เจ้าฝันตั้งแต่ตอนวันเลยตัวนี้นะ
ครับ
ฝันตั้งแต่ว่า ลงเครื่องบินมาเขียนให้นะ
ครับ
แม่นบ่
ครับนี่คือฝันสอง
โอ้ นี่คือฝันสองแล้วฝันล่าสุดฝันสิเอาจริงเอาจังเน้นย้ำเลยล่ะเนาะมันโค้งสุดท้ายแล้ว FC ก็สิได้ไปหาซื้อแล้วที่บ้านนี่
ครับ ครับ ครับ
เออเอาฝันอีหยัง
ฝันเห็นนกยุงกับได้ขี่เกียนได้เห็นงัวกับเกียนคือเก่า
เห็นงัวเทียมเกียน
ครับงัวเทียมเกียน
ฝันเห็นนกยูงนำ
ครับ
เอาแล้วสิตีแนวไหนเบียงจังสิส่วนตัวของ ตี๋ผีบอกนี่ตีจังไดล่ะคันมันเป็นลักษณะนี่
ผมสิตีงัวเทียมเกียน ผมสิตีเลขเป็นงัวเทียมเกียน
เออ
ผมสิตี งัวมีสี่ขา เกียนมีสองล้อล้อกลมๆก็ยังศูนย์420ผมตีจังสี่
เดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้อ
ปรากฏเห็นเป็นงัว สองตัวเทียมเกียนกำลังย่างกำลังนั่นกับฟันกระดับเด้
โอ้ยจะรับล่ะเนาะฝันเนาะ
ครับ
คันบ่รับมันก็บ่ฝันแล้วเนาะ
กระดับดับ
โอ้ดับ
ดับ บ่ฝันตัวอีก
โอ้ แล้ววันนี้ฝันนี่สิตีจังไดบัดนี้ฝันล่าสุดสิตีจังได
สิตีใส่เลขที่ว่าเพิ่นเขียนให้ล่ะ
ห้วยมันสิเข้ากันอยู่ว่า402
เข้ากัน
เอาลองตีเบิ่งดูลองวิเคราะห์เบิ่งดูบัด
งัวสี่ขา เกียนสองล้อ
เกียนสองล้อ
วงกลมก็ยังศูนย์ ครับ
วงล้อน่ะ
ครับ
บ่
ครับ
ก็เลยสิตีเป็น420
ครับ
02 หรือ420หรือ402
ครับ เอาหมดเลยครับ
คิดว่า
ครับ
เอาให้มันแตก3ตัวคืองวดที่แล้วเด้อ
ครับครับ
งวดที่แล้วแตก3ตัวแม่นบ่
ครับ
งวดนี้ก็ต้องเอาให้แตก3ตัวคืองวดที่แล้ว
ครับครับ
นอกนั้นมาก็ฝันตั้งแต่มื้อใดนี่
ฝันตั้งแต่หมู่บ้านนะครับ
โอ้
หมู่บ้านวันพระพอดี
โอ้ วันพระพอดีโอ้คันฝันวันพระเขาเจ้าว่าคักแต่ดิ
ครับ
คันฝันวันพระ
แต่ว่าก็ ชัดเจนอยู่นี่ครับ
บ่
คือเกียนอีกแล้วไหมงัวกับเกียนอีกแล้ว
เอาวงให้ตัวเน้นไปเลยเอาปากกาแดงวงไว้ให้เลยเดี๋ยวสิได้สรุปให้ฟังบัดนี้ว่าเป็นจังได วงตกลงเน้นไปที่402มันบ่
ครับ
เอา โอเคเพราะว่า พอเพิ่น402นี่ ได้ตั้งแต่ต่องวดพุ่นนี้เนาะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนาะลืม
ตั้งแต่วันที่19บ่ครับ
ฮะ
19 10 25 19นี่แหละครับ
ประมาณ19แม่นบ่
ครับประมาณ20 15 19นี่แหละครับ
เอาบัดนี้โชว์บัดนี้เฮา บัดนี้ก็สิสรุปตัวเลขให้พ่อพี่น้องเบิ่งบัดนี้ก็ได้ว่าเลขที่พี่บอกมีตัวใดแน่เนาะ เอา เอา บัดนี้ เลขตี๋ผีบอกงวดวันที่1 สิงหาคม 2565 ตี๋ผีบอก ฝันแรกอีหลีเนี่ยตี๋ผีบอกตี ฝันว่าเกียน ในขับเกียนลงน้ำ
ขี่บรรทุกเข้า
เกียนบรรทุกเขาขับลงน้ำ
บรรทุกเข้าน้ำมาท่วม
ก็เลยตีเป็น795 เนาะ915
ครับ ครับ
715
ครับ
917คือตีเป็น4ชุดวันต่อไป
ครับครับ
บัดนี้ตัว80เนี่ย ก็มาจาก งัวนี่2ตัวมันมี8ขาก็เลยตี80แม่นบ่
ครับ ครับงัวสองตัวแปดขาแล้วก็เกียนวัวล้อกลมๆก็ยัง
เลข0น่ะ
ครับ
คือว่าตี802ซะคันสิว่างซั่นเนาะ
บ่แล้วครับเอา80นี่แหละครับ
402อะไรตีแล้วผมว่าเพราะว่างัวนี่มันน้ำ4
ครับ
0ก็ล้อเกียนอะไรเกียนมี2ล้อก็สิ402เนาะ
ครับ
วันนี้ฝันไหมละไอ้ฝันไอ้ต่อจากหันมาก็มาฝัน
ครับ
ต่อจากหันมานี่มาฝันว่า
บุคคลสำคัญ
ได้ไปรับคนสำคัญผู้หนึ่ง
ครับ
เนาะเพิ่นลงจากเครื่องบินมา
ครับ
พอดีลงมาให้เพิ่นเขียนตัวเลขให้เลย
ครับ
402
กับ34
กับ34
ครับ
นั่นแต่34ออกดูแล้วล่ะ34หมายถึงออกน้อยออกล่างสินะ
ครับ
บัดนี้ล่าสุดก็มาฝันเห็นเกียนกับงัวอีกแล้ว
ครับ
สุดท้ายนี่
ครับ
ก็เลยสิตีว่าอันที่เป็นเลข402ซะ
ครับ
ก็เลยให้ความมั่นใจไปที่เลข402
เพราะว่ามันแปลออกมาแล้วเป็นตัวเลขเชียร์กรที่ว่าฟันนะ
โอ้
คือมันแปลบอกว่า ผมตีบ่ชัดเจนเนาะผมก็ไปคว้าว่าเอาชัดๆบอกให้มันเป็นตัวเลขในเด้อปู่ว่าซั่นแล้วผมก็มาฝันว่าบุคคลพิเศษ เอา เขียนเลขให้ ผมก็เลยมั่นใจว่านี่ล่ะเพิ่นตีให้แล้ว
โอ้เพิ่นตีให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือ402นี่ ดึกเลย
ครับ
อ๋อข้อยก็สิซื้อนำเจ้าอยู่งวดนี้งวดวันหนึ่ง3ตัวตรงเนาะ งวดวันหนึ่ง 3ตัวตรงเนาะออก405วันนี้ไหม
ครับ ครับ
วันนี้เขาสิลองซื้อเบิ่ง402เนาะ
ครับ
4สิมาหลักร้อยดูแท้จังว่าข่อยว่าอยู่นี่ เนาะแต่ว่าก็มีอิหยังเป็นไปได้เบิดล่ะแม่นบ่
ครับ
ซื้อไว้ไปล่ะเจ้า
ซื้อไว้แล้วครับ
โอ
ลอตเตอ้รี่402แล้วครับ
บ่ เอามานำบ่ลอตเตอรี่
มีครับ
บ่โอ้เดี๋ยวค่อยโชว์ให้ FC เบิ่งหน่อยเด้อ
ครับ
เอาซ้ำนี่ล่ะคลิปนี้ก็รบกวนซ้ำนี่ล่ะครับ
ครับ
ขอบคุณตี ผีบอกหลายๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ